ว่ะ ดู YouTube ดีกว่า เออดูช่องนี้ นี่ช่องคิมเอ้ย คีคิมสองล้านตอนนี้ เขาได้ทำคลิปใหม่แล้วครับ เป็นช่องเพื่อนผมเอง ซึ่ง สามเดือน
ได้เจ็ดคนนะครับเอออย่าลืมไปช่วยเพื่อนผมด้วยนะครับ ช่วยกันกดติดตาม สิ่งที่ทุกคนเห็นหาสามคลิปนั้นตั้งแต่
ไฟล์ลงมา คือผมเป็นคนตัดต่อเองนะ คือเขาเขาให้ผมตัดต่อเอง คือเขาจะเป็น ผู้ที่ลงคลิปให้ แล้วก็เขาจะส่งผม มาให้ผมตัดต่อคลิปให้เขา โอเค อย่าลืมไปกดติดตามช่อง เพื่อผมกันด้วยนะครับ เขาอาจจะลงคลิปไปเรื่อยๆ เออ อย่าลืมด้วยนะ กดละกดซับด้วยนี่เดี๋ยวผมก็ผมก็ช่วยเขากดอยู่ โอเค